สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านเนาะครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ในงวดของวันที่ 17 มกราคม 68 ครับ เลขของพ่อวุฒิเลขสูตรคำนวณในงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมก็คือ อย่างที่ผมพูดก็คือเป็นเลขที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆครับ เลขก็เข้า 1551 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับเลขวิ่งครับ คุณพ่อให้ตัวเลขมาวิ่ง 9 บน
ครับ
แล้วก็ 1 ล่างครับ จับคู่ให้เลขล่างเนาะพ่อ 15 ครับ แล้วก็จับคู่ให้ข้างล่าง 09 ครับ แต่ 09 ไปออกข้างบนแต่ 1551 นะครับ
ครับ
ออกล่างเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับ ก็ถือว่าแม่นยำมากๆครับ ในงวดนี้เนาะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาติดตามเลขสูตรคำนวณของพ่อวุฒิอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือเป็นงวดแรกของปี 68 ครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อทำเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวรอดูด้วยกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ หลายๆท่านก็คงจะได้ดูอยู่เนาะครับสำหรับเลขสูตรของพ่อวุฒิเนาะครับ อย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชม เลขสูตรของพ่อวุฒิก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากครับ เลขส่งท้ายปีที่ผมถามพ่อเนาะครับ เสร็จแล้วบ่ครับพ่อครับไอพ่อวงกลมเลขที่พ่อมั่นใจให้แน่ครับสำหรับเลขบนและก็เลขล่างครับผม
ครับ
ที่พ่อคิดว่าน่าสิมามากที่สุดเนาะ ครับ ครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้พ่อวุฒิอธิบายให้ฟังเนาะ
ครับ
ครับ
วิ่งบนเพราะว่า1กับ0นี่ น่าสิยังอยู่เพราะว่า บนนะ
ครับ
พ่อก็เลยให้วิ่ง1เลขมักอยู่71ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
พอวงกลมมาให้ ข้างล่างก็2กับ9 2กับ9พอมัก2งวด พ่อก็วงกลมให้23ตัวเดียว
ครับ ก็คือว่าเลข ในงวดนี้เลขวิ่งของพ่อวุฒิเนาะครับท่านผู้ชมครับวิ่งบนครับคุณพ่อให้1กับ0ครับ1กับ0นะครับท่านผู้ชม ตัวที่ขีดเส้นใต้ให้ก็คือเลข1ครับเป็นเลขที่พ่อวุฒิเน้นให้ครับเลขที่ขีดเส้นใต้ก็คือ1น่าจะมาบนมากที่สุด
ครับ
ในงวดนี้เนาะพ่อ
ครับ
ครับ แล้วก็คุณพ่อจับคู่ให้ครับท่านผู้ชมครับ71ครับ71 03 11แล้วก็05ครับท่านผู้ชมครับ เลขที่จับคู่ให้71ที่คุณพ่อวงกลมไว้ให้คือเลขที่ น่าจะมามากที่สุดครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็ เลขที่คุณพ่อเน้นให้ ครับคราวนี้มาดูเลขล่างกันเนาะครับเลขล่างก็จะมีเลข2กับเลข9ครับ ขีดเส้นใต้ให้เลข2ครับเป็นเลขเด่นเด่นล่างเนาะพ่อครับเด่นล่างเลขตัวรองก็คือเลข9ครับท่านผู้ชมครับตัวรองก็คือเลข9ครับ
ครับ ครับ
จับคู่ให้มี2 3 9 6 2 5แล้วก็97ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ ที่วงกลมไปให้2 3ก็คือเน้นล่างให้ ครับ เน้นเลขล่างให้ก็คือเลข2 3ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบ เฉพาะตัวที่คุณพ่อ เน้นให้นะครับ
ครับ
ก็คือบนก็คือ71ล่างก็คือ
ครับ
23ก็เอาตามนี้เลยก็ได้ เพราะว่าตัวเลขที่ไม่ได้วงกลมก็คือเป็นตัวรองเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ก็มีสิทธิ์มาได้ทุกตัว
ครับ ครับแต่มันก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
ก็มีสิทธิ์มาได้ทุกตัวครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูนะครับแต่สำหรับเลขวิ่งนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยพลาดครับ ที่คุณพ่อให้ บางครั้งก็อาจจะผิดพลาดแค่ เลข จับคู่เนาะพ่อครับแต่เลขจับคู่ถ้าเข้าก็เข้าตลอดเลยเนาะพ่อ
ครับ ครับ
ก็คือมาตรงๆเลยครับ
ครับ
สำหรับเลขจับคู่เนาะครับ ในงวดที่ผ่านมาครับ ในงวดที่ผ่านมาคุณพ่อจับคู่ให้เนาะครับ115ครับเป็นเลขล่างครับก็มาจริงๆเนาะพ่อครับแล้วก็
ครับ
แต่เลข09เนี่ยคุณพ่อ จับให้เลขล่างแต่มันมาออกบนเนาะพ่อ
ครับ ว่าออกบน
ครับ บางครั้งมันก็ ไม่แน่นอนเนาะบางครั้งเลขที่ให้ล่างอาจจะออกบนเลขให้บนอาจจะออกล่างอะไรทำนองนี้ก็ได้
ครับ ครับ
ครับพอแล้วในงวดนี้ตอนรับปีใหม่ก็คือปีใหม่แล้วเนาะพ่อ
ครับ
ครับ เลขที่พ่อเน้นให้นี่พ่อ คิดว่าเป็นจังไหนครับมั่นใจบ่ครับในงวดนี้ครับ
พ่อมั่นใจอยู่
อ๋อ
71
คือมั่นใจ
ครับ71
ครับ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับแคปหน้าจอเก็บไว้ครับ เปรียบเทียบกับเลขสูตรเลขวิ่งของท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อให้มากก็คือแนวทาง ตัวเลขครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับวันนี้คุณพ่อวุฒิก็จะไปธุระต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือไป
ไปงานศพ
งานศพครับท่านผู้ชมก็คือที่บ้านพ่อวุฒิเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะครับก็จะมีคนเฒ่าคนแก่
ครับ
ก็คือ ล้มหายตายจากกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะพ่อ
ครับ
ครับ ก็โอเคครับถ้างั้นผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ครับก็ขอให้ถูกรางวัลที่1กันทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อวุฒิด้วยครับที่มาแบ่งปันมาให้แนวทางในทุกๆงวดเนาะพ่อเนาะครับอาจจะ
ครับ
มีผิดพลาดบ้างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับโอเคครับพ่อขอบคุณมากๆคร
ครั
บขอับคุณครับ
บ